สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะเอ่อก็คือเรื่องเลือดของเหลวในร่างกายที่สำคัญกับชีวิต แต่รู้ไหมคะว่าภายใต้ความคุ้นเคยเนี่ยมันมีความซับซ้อนซ่อนอยู่เยอะเลย เหมือนกับว่าเลือดเรามีเอ่อรหัสชีวภาพเฉพาะตัว
ใช่ครับคุณผู้ฟังรหัสที่ว่าเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับระบบกรุ๊ปเลือด เอ บี โอ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆนั่นแหละครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เออทำไมคนเราถึงมีกรุ๊ปเลือดไม่เหมือนกัน แล้วทำไมการให้เลือดผิดกรุ๊ปเนี่ยมันถึงอันตรายมาก
ค่ะ แล้วความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยมันสำคัญมากกว่าแค่เรื่องบริจาคเลือดด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่เลยครับ มันมีอะไรมากกว่านั้น
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการศึกษาเรื่องพื้นฐานของระบบเลือด ภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีเรื่องประวัติศาสตร์การค้นพบด้วย รวมถึงความเสี่ยงต่างๆเนาะที่เกี่ยวกับการถ่ายเลือด เป้าหมายก็คืออยากจะให้เราเข้าใจกลไกสำคัญตรงนี้ให้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ตระหนักว่าเออการจับคู่เลือดให้ถูกเนี่ยมันสำคัญจริง ๆ
ครับผม งั้นเราเริ่มกันที่ภาพรวมง่ายๆก่อนนะครับว่า เลือดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ของเหลวสีแดงๆธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนเนื้อเยื่อชนิดหนึ่งเลยนะ ที่ซับซ้อนมาก
อ๋อค่ะ ความซับซ้อนที่ว่านี่ก็คือเลือดแต่ละคนมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะบนผิวของเม็ดเลือดแดง
ถูกต้องครับ
ที่มันจะมีโมเลกุลทำหน้าที่เหมือนเอ่อเหมือนเป็นป้ายชื่อติดอยู่ หรือทางการแพทย์เขาก็จะเรียกว่าแอนติเจน
ใช่ครับ เปรียบเทียบได้ดีเลยครับว่าเป็นป้ายชื่อ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ในส่วนที่เป็นน้ำเลือดหรือพลาสมาเนี่ยนะ ก็จะมีโปรตีนอีกแบบทำหน้าที่เหมือนเอ่อเหมือนเป็นยามเฝ้าตรวจ คอยจับสิ่งแปลกปลอม
อ๋อค่ะ
หรือที่เราเรียกว่าแอนติบอดีครับผม ซึ่งไอระบบป้ายชื่อกับยามเฝ้านี่แหละ คือหัวใจสำคัญเลยของระบบกลุ่มเลือด เอ บี โอ
โห เป็นระบบป้องกันตัวที่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเคยมีช่วงที่เราไม่เข้าใจเรื่องนี้เลย การค้นพบเรื่องกรุ๊ปเลือดนี่ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลยสิคะ
ใช่ครับสำคัญมาก ๆ ต้องย้อนไปนิดหนึ่งครับ ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อย มีคุณหมอชาวออสเตรียชื่อดรคาร์ลแลนสไตเนอร์ ท่านสังเกตเห็นปรากฏการณ์ง่าย ๆ แต่สำคัญมากเลย คือเวลาเอาเลือดของคนต่างคนมาผสมกันนะครับ บางทีเม็ดเลือดแดงมันก็จับตัวกันเป็นก้อน ๆ เลย ที่เรียกว่า agglutination
ค่ะ
แต่บางคู่ผสมกันได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อ การสังเกตง่ายๆ แค่นั้นเองเหรอคะแต่มันกลายเป็นกุญแจไขปริศนาที่ว่าทำไมการถ่ายเลือดสมัยก่อนมันถึงแบบว่าเสี่ยงดวงมากๆเลย
ใช่ครับ
บางทีก็รอด บางทีก็เสียชีวิตไปเลย เพราะตอนนั้นยังไม่มีใครรู้เรื่องเอ่อความไม่เข้ากันของเลือด
ถูกต้องเลยครับ คือการค้นพบของดรแลนสไตเนอร์เนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้การถ่ายเลือดปลอดภัยขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะ จนท่านได้รับรางวัลโนเบลในเวลาต่อมา แต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่ความเข้าใจในความหลากหลายทางชีวภาพของมนุษย์เราด้วย
อือหือ
ซึ่งมันสะท้อนออกมาในรูปของกรุ๊ปเลือดที่ต่างกันนี่แหละครับ แล้วก็นำไปสู่การศึกษาด้านอื่น ๆ ต่อไปอีก ทั้งพันธุศาสตร์ ทั้งมานุษยวิทยาอะไรพวกนี้ด้วยครับ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่การค้นพบเดียวมันส่งผลไปกว้างขนาดนั้น ทีนี้กลับมาที่ระบบ เอ บี โอ ที่ดรลันสไตเนอร์ค้นพบนี่แหละค่ะ ที่แบ่งเลือดคนเราเป็น สี่ กลุ่มหลักๆ คือ A B เอ บี แล้วก็ O
ครับผม
โดยใช้หลักการป้ายชื่อแอนติเจนกับยามเฝ้าแอนติบอดีที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้เลย
ครับ งั้นเรามาลองแจกแจงให้ชัดขึ้นอีกนิดนะครับ จะได้เข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่เข้ากัน
ดีเลยค่ะ
เอ่อกรุ๊ป A นะครับ ก็จะมีป้ายชื่อ A บนเม็ดเลือดแดง แล้วก็จะมียามเฝ้าชื่อ Anti B อยู่ในพลาสมาคอยจับป้าย B
อ๋อ ค่ะ
ส่วนกรุ๊ป B ก็ตรงกันข้าม มีป้ายชื่อ B บนเม็ดเลือดแดง แล้วก็มียามเฝ้า Anti A คอยจับป้าย A
ค่ะ
ทีนี้กรุ๊ป เอ บี เนี่ยพิเศษหน่อย คือมีป้ายชื่อทั้ง A และ B เลยบนเม็ดเลือดแดง แต่ไม่มียามเฝ้าทั้ง Anti A และ Anti B ในพลาสมา
อ๋อ ไม่มีคนเฝ้าเลย
ใช่ครับ ส่วนกรุ๊ป O ก็ตรงกันข้ามกับ เอ บี เลย คือไม่มีป้ายชื่อ A หรือ B เลยบนเม็ดเลือดแดง แต่กลับมียามเฝ้าทั้ง Anti A และ Anti B อยู่ในพลาสมาครบเลย
โห พอแจกแจงแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ คือแต่ละกรุ๊ปเนี่ยมีระบบป้องกันที่ต่างกันจริง ๆ ไอ้ตัวยามเฝ้าหรือแอนติบอดีเนี่ยจะคอยระวังป้ายชื่อหรือแอนติเจนที่ตัวเองไม่รู้จักหรือไม่คุ้นเคยนั่นเอง
แม่นแล้วครับ ซึ่งก็นำที่สู่คำถามสำคัญเลยว่า แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าเลือดที่มีระบบป้ายชื่อกับยามเฝ้าต่างกันเนี่ย ดันมาเจอกันในร่างกายคนคนเดียวกัน เช่น จากการถ่ายเลือดผิดกรุ๊ป
นั่นสิคะ จากข้อมูลที่เราศึกษามาเนี่ยบอกเลยว่า มันไม่ใช่แค่เข้ากันไม่ได้ธรรมดานะคะ แต่มันคือปฏิกิริยาต่อต้านที่รุนแรงมาก เหมือนเกิดสงครามย่อยๆ ในกระแสเลือดเราเลยทีเดียว
ครับ เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ คือเมื่อเลือดของผู้ให้ที่มีป้ายชื่อหรือแอนติเจนที่ไม่ตรงกัน เข้ามาในร่างกายผู้รับปุ๊บเนี่ย ยามเฝ้าหรือแอนติบอดีในเลือดของผู้รับ จะมองว่าเม็ดเลือดแดงเหล่านั้นน่ะเป็นสิ่งแปลกปลอม เป็นศัตรูทันที แล้วก็จะพุ่งเข้าไปโจมตีเลย
โห แล้วการโจมตีที่ว่าเนี่ยมันส่งผลเสียร้ายแรงต่อร่างกายยังไงบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับ จะมีอยู่ สอง ขั้นตอนที่อันตรายมากๆ อย่างแรกเลยคือ การจับตัวของเม็ดเลือดแดง หรือ agglutination
ค่ะ
คือเจ้ายามเฝ้ายามแอนติบอดีเนี่ย จะเข้าไปจับกับป้ายชื่อแอนติเจนบนเม็ดเลือดแดงที่รับเข้ามาผิดกรุ๊ปทำให้เม็ดเลือดแดงเหล่านั้น มันเกาะกันเป็นกลุ่ม เป็นก้อนๆเลยครับ ลองนึกภาพเม็ดเลือดแดงที่ปกติ มันไหลเวียนอย่างอิสระ กลายเป็นก้อนเหนียวๆ
อืม แค่นึกภาพตามก็น่ากลัวแล้วค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งมันอาจจะไปอุดตันตามหลอดเลือดฝอยเล็กๆ ทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ได้ไม่ดีพอ
แค่เลือดจับตัวเป็นก้อนก็น่าจะแย่แล้วนะคะ แต่มันมีอะไรที่เลวร้ายกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ
มีครับ คือหลังจากที่มันจับตัวกันเป็นก้อนแล้วเนี่ย ระบบภูมิคุ้มกันส่วนอื่น ๆ ในร่างกายเรา ก็จะเข้ามารุมทำลายเม็ดเลือดแดงที่จับกลุ่มกันนั้นอีกทีทำให้เกิดการแตกของเม็ดเลือดแดง หรือฮีโมไลซิสอย่างรุนแรงเลยครับ
เม็ดเลือดแดงแตก
ใช่ครับ ปัญหาใหญ่คือข้างในเม็ดเลือดแดงเนี่ย มันมีสารสำคัญที่ชื่อฮีโมโกลบินอยู่เยอะมาก พอเม็ดเลือดแดงมันแตกพร้อม ๆ กันทีละมาก ๆ เนี่ย ไอ้เจ้าฮีโมโกลบินนี้ก็จะทะลักออกมาในกระแสเลือดในปริมาณมหาศาลเลย
ซึ่งฮีโมโกลบินที่มันหลุดออกมานอกเม็ดเลือดแดงนี่แหละ ที่เป็นตัวปัญหา
ถูกต้องครับฮีโมโกลบินในปริมาณสูง ๆ ในกระแสเลือดเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนสารพิษเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับไต ซึ่งมีหน้าที่กรองเลือด
อ๋อค่ะ
ไตจะทำงานหนักมาก ๆ ครับ เพื่อพยายามกำจัดฮีโมโกลบินส่วนเกินเหล่านี้ออกไป แล้วก็อาจจะเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันตามมาได้เลย นอกจากนี้เนี่ยการแตกของเม็ดเลือดแดงยังไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย ส่งผลเสียต่อระบบไหลเวียนเลือด ความดันโลหิตอะไรพวกนี้ไปหมดเลยครับ ทั้งหมดนี้เราเรียกรวมๆกันว่า ปฏิกิริยาฮีโมไลซิสจากการถ่ายเลือด หรือ Hemolytic Transfusion Reaction
โห ฟังดูเป็นภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วอาการที่สังเกตได้เบื้องต้นนี่มีอะไรบ้างคะเผื่อเป็นประโยชน์
อาการมันจะเกิดขึ้นเร็วมากครับ อาจจะภายในไม่กี่นาที หรือเป็นชั่วโมงหลังจากเริ่มให้เลือดผิดกรุ๊ปเข้าไป เช่นก็จะมีไข้ หนาวสั่น ปวดตามตัว โดยเฉพาะปวดหลัง ปวดหน้าอก หายใจลำบาก ความดันโลหิตตก คลื่นไส้อาเจียน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะสังเกตเห็นปัสสาวะมีสีเข้มขึ้น เหมือนสีโค้กหรือสีแดงๆ ซึ่งเป็นสัญญาณว่ามีฮีโมโกลบินปนออกมาทางปัสสาวะแล้ว ถ้ารุนแรงมากก็อาจนำไปสู่ภาวะช็อก ไตวาย แล้วก็เสียชีวิตได้เลยครับ ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที
โห อันตรายจริง ๆ ค่ะ นี่คือเหตุผลสำคัญมาก ๆ เลยที่ว่าทำไมการตรวจกรุ๊ปเลือดให้แม่นยำก่อนจะให้เลือดทุกครั้งเนี่ยถึงสำคัญแบบสุด ๆ เลย เป็นขั้นตอนที่ผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ
เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันมากขึ้น เรามาทบทวนหลักการให้และรับเลือดแบบกระชับๆกันอีกทีดีไหมคะว่าจริง ๆ แล้วใครให้ใครได้บ้าง
ได้เลยครับ หลักการพื้นฐานง่าย ๆ เลยก็คือ ยามเฝ้าของผู้รับ ต้องไม่โจมตีป้ายชื่อของผู้ให้
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งมันทำให้เกิดกฎง่าย ๆ ตามมาคือ กรุ๊ป O เพราะว่าไม่มีป้ายชื่อ A หรือ B เลยใช่ไหมครับ เลยสามารถให้เม็ดเลือดแดงกับคนได้ทุกกรุ๊ป เราเลยเรียกว่าผู้ให้สากลหรือ universal donor
ค่ะ
แต่เพราะว่ากรุ๊ป O มียามเฝ้าทั้ง Anti A และ Anti B เลยทำให้รับเลือดได้เฉพาะจากคนกรุ๊ป O ด้วยกันเท่านั้น
อ๋อให้ได้หมดแต่รับได้แค่พวกเดียวกัน
ประมาณนั้นครับ ส่วนกรุ๊ป เอ บี อันนี้ตรงข้ามเลย คือไม่มียามเฝ้า Anti A หรือ Anti B เลย ทำให้รับเลือดได้จากทุกกรุ๊ปเลยครับ เลยเรียกว่าผู้รับสากลหรือ Universal Recipient
รับได้หมดเลย
ใช่ครับ แต่เพราะมีป้ายชื่อทั้ง A และ B เลยให้เลือดได้เฉพาะกับคนกรุ๊ป เอ บี ด้วยกันเท่านั้น
ค่ะ แล้ว A กับ B ล่ะคะ
กรุ๊ป A ก็รับได้จาก A และ O ส่วนกรุ๊ป B ก็รับได้จาก B และ O ครับผม
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้กรุ๊ป O ที่ว่าเป็นผู้ให้สากล โดยเฉพาะ โอ เอช ลบที่เรามักจะได้ยินว่าใช้ในกรณีฉุกเฉินบ่อยๆเนี่ย มันก็ดูมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แต่ก็แอบได้ยินมาว่ามีข้อควรระวังอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
มีครับ ถูกต้องเลย คือแม้ว่าตัวเม็ดเลือดแดงของกรุ๊ป O จะปลอดภัยสำหรับทุกคน แต่ต้องไม่ลืมว่าในพลาสมาหรือน้ำเลือดของ O เนี่ย มันยังคงมียามเฝ้า Anti A และ Anti B ที่แรงมาก ๆ อยู่ด้วย
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
ดังนั้นการให้เลือดครบส่วน whole blood คือให้ทั้งเม็ดเลือดและน้ำเลือด หรือให้เฉพาะพลาสมาของ O ในปริมาณมาก ๆ แก่คนกรุ๊ปอื่น A B หรือ เอ บี เนี่ย ก็อาจจะทำให้แอนติบอดีจากเลือด O ที่ให้ไป ไปทำปฏิกิริยากับเม็ดเลือดแดงของผู้รับได้เหมือนกันครับ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ครับ อาจจะเกิดปัญหาได้เหมือนกัน ในปัจจุบันนี้ทางการแพทย์เลยนิยมให้เฉพาะส่วนที่เป็นเม็ดเลือดแดงเข้มข้น packed red cells ของ O มากกว่าครับ เพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้ลงไป
อ๋อ เป็นรายละเอียดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ แสดงว่าทุกขั้นตอนนี่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบมาก ๆ เลย ทีนี้นอกจากเรื่องการถ่ายเลือดแล้ว ความรู้เรื่องระบบ เอ บี โอ เนี่ย มันมีประโยชน์ในด้านอื่น ๆ อีกไหมคะ เห็นอาจารย์เกริ่นไว้ตอนต้น ๆ ว่ามันเชื่อมโยงไปเรื่องอื่นด้วย
มีแน่นอนครับ ความสำคัญของ เอ บี โอ เนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่การถ่ายเลือดเลย อย่างแรกที่ชัดเจนมากๆ ก็คือเรื่องการปลูกถ่ายอวัยวะครับ
ค่ะ
การจับคู่กรุ๊ปเลือด เอ บี โอ ระหว่างผู้บริจาคกับผู้รับเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลย เพื่อลดโอกาสที่ร่างกายผู้รับจะปฏิเสธอวัยวะใหม่ เพราะว่าแอนติเจน เอ บี โอ เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่บนเม็ดเลือดแดงนะครับ มันอยู่บนเซลล์อื่น ๆ ทั่วร่างกายเราด้วย
หูเหมือนกันด่านแรกสุดเลย ในการคัดกรองความเข้ากันได้ทางชีวภาพ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย นอกจากนี้ในงานด้านนิติเวชศาสตร์ การตรวจกรุ๊ปเลือดก็ยังคงเป็นเครื่องมือพื้นฐานอยู่นะครับ ถึงแม้ปัจจุบันเราจะมีเทคนิค ดี เอ็น เอ ที่ละเอียดกว่ามากๆแล้วก็ตาม แต่กรุ๊ปเลือดก็ยังใช้ช่วยในการจำกัดวงผู้ต้องสงสัย หรือใช้พิสูจน์ความสัมพันธ์ทางสายเลือดในเบื้องต้นได้อยู่ครับ
อืม ก็ยังมีประโยชน์อยู่เนาะ แล้วในเชิงวิชาการหรือการวิจัยล่ะคะ มีบทบาทไหม
โอ้ มีมากเลยครับ ในแวดวงวิชาการเนี่ยระบบ เอ บี โอ ถือเป็นโมเดลที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ในการศึกษาเรื่องพันธุศาสตร์ของมนุษย์ทำความเข้าใจว่าลักษณะทางพันธุกรรมมันถ่ายทอดกันยังไง ค่ะ รวมถึงใช้ในการศึกษาด้านมานุษยวิทยาและวิวัฒนาการด้วย เช่นการติดตามการกระจายตัวของประชากรกลุ่มต่างๆ ทั่วโลก ผ่านความถี่ของกรุ๊ปเลือดที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ ซึ่งมันสะท้อนถึงการอพยพย้ายถิ่น การปรับตัวของมนุษย์ในอดีตได้เหมือนกันครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเรื่องกรุ๊ปเลือดง่ายๆ ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย มันจะเชื่อมโยงไปถึงประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ แล้วก็การทำงานของร่างกายในระดับลึกๆ ได้ขนาดนี้เลย
ใช่ครับ มันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ เลยว่า รหัสชีวภาพง่าย ๆ อย่างกรุ๊ปเลือดเนี่ย มันสามารถบอกเล่าเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดได้เยอะเลย
เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องรหัสชีวภาพในเลือดกันมาพอสมควรเลยนะคะ สรุปได้ชัดเจนเลยว่าเลือดเนี่ยไม่ใช่แค่ของเหลวธรรมดา แต่มันคือระบบที่ซับซ้อนมากๆ มีป้ายชื่อคือแอนติเจน และยามเฝ้าคือแอนติบอดี ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของระบบกรุ๊ปเลือด เอ บี โอ
ครับผม และความไม่เข้ากันของรหัสเหล่านี้แหละ คือสาเหตุของปฏิกิริยาทางภูมิคุ้มกันที่รุนแรงมากๆ เวลาที่มีการถ่ายเลือดผิดกรุ๊ป เกิดการจับตัว การแตกของเม็ดเลือดแดง ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้เลย การตรวจและจับคู่เลือดอย่างแม่นยำเลยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ ไม่ใช่แค่ในการถ่ายเลือดนะ แต่รวมถึงการปลูกถ่ายอวัยวะด้วย
อาจจะพูดได้เลยนะคะว่าเลือดคือสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิต แต่ก็ต้องเป็นชีวิตที่ตรงรหัสกันเท่านั้น ถึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย
ใช่เลยครับ และก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมอยากจะชวนให้คิดตามกันไปอีกสักนิดนะครับ ในเมื่อเราเห็นกันแล้วว่าแค่กรุ๊ปเลือด เอ บี โอ เนี่ย ซึ่งเป็นลักษณะทางพันธุกรรมง่ายๆเลยนะ กลับมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันการตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอมได้ชัดเจนขนาดนี้
ค่ะ
ลองจินตนาการดูสิครับว่ามันอาจจะมีรหัสชีวภาพอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วนเลย ที่มันซ่อนอยู่ในยีน ในร่างกายของเรา ซึ่งกำลังส่งผลต่อสุขภาพของเรา ความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ หรือแม้กระทั่งการตอบสนองต่อยา หรืออาหาร ในแบบที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจมันทั้งหมดในตอนนี้ก็ได้
โห เป็นประเด็นที่น่าขบคิดมาก ๆ เลยค่ะว่าร่างกายเราอาจจะยังมีความลับซ่อนอยู่อีกมากมายที่รอการค้นพบ เพื่อให้เราเข้าใจตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพได้ดียิ่งขึ้นไปอีกในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ